อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานะบียะบะดะ วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ข้อคิดชีวิตนะครับ ในครั้งนี้นะครับ อยากจะมาชวนพี่น้องที่รักได้ทำการทบทวนแล้วก็พูดคุยนะครับว่าอัลกุรอาน สำหรับพวกเรานั้น มีความหมายอย่างไรกันบ้าง ซึ่งแน่นอนครับพี่น้องที่รักหัวใจของผู้ศรัทธานั้นคือการที่เขาได้มีโอกาสได้ใคร่ครวญในการสร้างของพระอัลลอฮ์ใคร่ครวญในสิ่งที่พระอัลลอฮ์นั้นได้พูดได้สอนได้กล่าว ใน สมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับผม จากท่านอัตตอครับท่านได้กล่าวว่าฉันและอุเบดบินอุเมรเนี่ยได้เข้าไปหาที่ไอชะห์ ซอฮาบะห์สองท่านเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมมารดาของผู้ศรัทธาก็ที่ไอชะห์แล้วก็ได้ถามครับว่า แม่ ภรรยาของท่านนบีก็คือแม่ของผู้ศรัทธานะครับผม ช่วยเล่าเรื่องน่าประทับใจที่สุด ที่ได้พบเจอกับท่านนบีหน่อยครับ เพราะท่านหญิงไอชะห์เป็นภรรยาที่ท่านนบีรักมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องมีโมเมนต์หลายๆโมเมนต์ ท่านทั้งสองอยากรู้ว่าโมเมนต์ไหนนะที่ท่านหญิงไอชะห์ประทับใจมากที่สุด ขอมาครับ ที่ไอชะห์บอก พอได้ยินครับ ที่ไอชะห์ก็ร้องไห้ เพราะคิดถึงผู้เป็นที่รักของนาง นางก็ร้องไห้และนางก็ตอบว่าไงครับทุกเรื่องราวของท่านนบีนั้นมีแต่เรื่องน่าประทับใจ นี่คือสุดยอดสามีพี่น้องอยู่ให้ภรรยารักจากไปก็ให้ภรรยาได้คิดถึง ที่ไอชะห์บอกไงครับทุกเรื่องราวของท่านนบีนั้นน่าประทับใจหมดเลย มีคืนหนึ่งนางก็หยิบมาเรื่องหนึ่งเหตุการณ์หนึ่ง เป็นคืนที่ท่านนบีน่ะจะมาค้างกับฉันเพราะอย่างที่เราทราบก็คือท่านนบีมุสลิมนั้นมีภรรยาหลายท่าน ซึ่งท่านก็มีความยุติธรรมก็แบ่งว่าวันไหนคืนไหนท่านจะนอนอยู่กับใครจะไปอยู่กับใคร ก็มีคืนที่ว่าท่านจะได้มาอยู่กับท่านหญิงไอชะห์ พอท่านนบีมุสลิมมาปุ๊บท่านก็ได้มานอนข้างท่านหญิงไอชะห์ นอนแนบสนิทจนกระทั่งผิวสัมผัสกัน ด้วยความรักใคร่คือคนเราถ้าสามีภรรยาถ้าอยู่กันแบบเกลียดๆนี่หน้าก็ไม่อยากจะมองอย่าว่าจะเอาตัวไปติดเลยนะครับผม นี่ท่านนบีก็ไปเหมือนกับจะโอบกอดภรรยาแล้วก็บอกว่าไงครับ น้องจะยอมให้พี่ละหมาดเพื่อผู้อภิบาลได้ไหม ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขออนุญาตภรรยาในการละหมาดตะรอวีฮ์ พี่น้องบางท่านอาจจะบอกไปขอทำไมก็จะทำเพื่ออัลลอฮ์เนี่ยลองไม่ให้สิ นี่คือท่านรอซูลครับ ถามว่าท่านรอซูลรักอัลลอฮ์กับรักภรรยารักใครมากกว่ารักอัลลอฮ์มากกว่า แต่ท่านนบีรู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์อัลลอฮ์มีสิทธิ์เหนือท่านครอบครัวก็มีสิทธิ์เหนือท่านคืนนี้เป็นคืนที่ว่าเป็นสิทธิ์ของที่ไอชาเป็นวาญิบที่นางจะได้ ส่วนการละหมาด ตะฮัจญุดละหมาดยามค่ำคืน เป็นมันดูบเป็นสิ่งที่ถ้าไม่ได้ทำอัลลอฮ์ยกโทษให้ ซึ่งการที่พูดเนี่ยเพื่อเป็นการให้เกียรติที่ไอชาบอกว่าเธอมีสิทธินะถ้าเธอจะเรียกร้องสิทธิพี่ก็ใช้ตามสิทธิ สุดยอดสามี บ่าวที่รักอัลลอฮ์จริงแล้วก็รู้ถึงหน้าที่ของตัวเองจริง ทำหน้าที่ให้กับทุกคนอย่างดีที่สุดท่านนบีก็บอกขอจะยอมให้พี่ละหมาดเพื่อ ผู้บานของพี่ได้ไหม ที่ไอชาครับสุดยอดภรรยา เป็นคู่ที่แบบว่า อยู่กันแบบงดงามนะครับผมภรรยาบอกว่าไงครับ ที่น้องรักมันมีอยู่สองอย่าง สิ่งที่น้องรักเลยนะ รักมากๆเลยนะมีอยู่สองอย่างอย่างแรกรักที่จะได้อยู่กับท่านนบี อย่างที่สองรักที่จะให้ท่านนบีนั้นทำในสิ่งที่ท่านรัก สุดยอดมารดาพี่น้องสุดยอดภรรยา มารดาของผู้ศรัทธาผู้เป็นที่รักของท่านนบีมุสลิมคือที่อาอิชาบอกว่าที่อาอิชารักที่อยู่กับท่านนบีเป็นความรักทั้งในฐานะของภรรยาในฐานะของผู้ศรัทธา แล้วก็รักที่จะให้ท่านนบีเนี่ยทำในสิ่งที่ท่านรัก คือยอมให้ท่านนบีทำไม่มีอิดออดไม่มีว่าไม่มีอะไร ท่านนบีครับ พอได้ยินปุ๊บท่านก็ลุกไปทำน้ำละหมาดซึ่งที่อาอิชาบอกว่าท่านนบีใช้น้ำน้อยมาก ใช้น้ำน้อยมากแปลว่าทำน้ำละหมาดเนี่ยท่านนบีเป็นบุคคลที่รักความสะอาดมากพี่น้อง แล้วท่านก็ใช้น้ำแบบคุ้มมากๆทำละหมาดใช้น้ำละหมาดแบบน้ำน้อยแต่สะอาดนี่คือสิ่งที่เราต้องพยายามฝึก ทีนี้ครับ ท่านนบีก็ละหมาดเริ่มละหมาดพอท่านเริ่มละหมาดท่านก็เริ่มร้องไห้เยอะน้ำตาชุ่มน้ำตาชุ่มสุญูดก็น้ำตาชุ่มร้องห่มร้องไห้ละหมาดเสร็จมานอนกับพี่ไอชะท่านก็ยังร้องไห้อยู่ พอร้องไห้ปุ๊บ ท่านหญิงไอชะก็ไม่ได้พูดอะไรท่านบิลาลพอจะเข้ามาอาซานครับปกติก็จะต้องขออนุญาตท่านนบี พอจะขออนุญาตท่านนบีก็ พบว่าท่านนบีเนี่ยร้องห่มร้องไห้หนักขนาดนี้ท่านบิลาลก็ถามยารอซูลุลลอฮ์ อะไรทำให้ท่านต้องร้องไห้ขนาดนี้ท่านทำผิดอะไรอัลลอฮ์ยกโทษให้หมดคือท่านไม่ต้องร้องไห้ขนาดนี้คือเป็นห่วงด้วยความรักแล้วก็ตกใจท่านนบีก็บอกยาบิลาลทำไมจะไม่ใช่ฉันร้องล่ะเพราะอายะนี้พระองค์ได้ประทานอายะกุรอานลงมาให้ฉันแล้วหายนะจะเกิดขึ้นแก่ใครก็ตามที่ไม่ได้ใคร่ครวญอายะกุรอานนี้อายะกุรอานที่ว่านั้นอยู่ในช่วงสิบอายะสุดท้ายของซูเราะห์อาลีอิมรอนครับพี่น้อง สนใจใช่ไหมครับลองไปศึกษาดูแล้วเราจะพบว่าอะไรคืออายะที่ทำให้ท่านนบีนั้นร้องห่มร้องไห้และท่านนบีพูดว่าความหายนะจะเกิดแก่ผู้ที่ไม่ได้ใคร่ครวญอายะนี้หะดีษนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ